สวัสดีค่ะ มื้อนี้ย่าไทยก็สิมาเฮ็ดปลานึ่งแจ่วกันค่ะ แจ่วแซ่บๆนัวๆเลยค่ะ วัตถุดิบของเฮาก็มีปลา มีผักค่ะ มีพริก มีกระเทียม หัวหอม มะเขือเทศค่ะ ข่าตะไคร้ใส่ในท้องปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ เราก็ใส่ใบข่าค่ะ ใบข่าข้างบ้านเก็บลงมารองก้นซึงค่ะ หลังจากนั้นก็สิใส่หัวไชเท้าที่หั่นเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่แครอทลงไปอีกค่ะ มีผักหลากสี สีขาว สีส้ม แล้วก็สีเขียว หลังจากนั้นเราค่ะจะเอาปลาลงไปเลยค่ะ ปลาของเราก็ยัดท้องตะไคร้ใบมะกรูด ข่าค่ะ ดับกลิ่นคาวเนาะค่ะ ส่วนผักตรงนี้ละเราจะใส่ทีหลังเลยค่ะ พอปลาเริ่มใกล้จะสุกเราถึงมาใส่ผัก ส่วนที่ผักสุกง่ายเนี่ยค่ะ มีผักไชยาแล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ ใส่ลงไป มีผักกาดขาวนำค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ไปเตรียมเฮ็ดแจ่วเลยค่ะ แจ่วของเราก็สิมีพริกขี้หนูเขียวแดง หอมแดง กระเทียม แล้วก็มะเขือเทศค่ะ คั่วให้หอมๆค่ะ ค่อยมาตำ หลังจากนั้นก็สิใส่พริกขี้หนูสวนลงไปหน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อให้มีรสเผ็ด อ่า หอมนะคะ คั่วให้หอมค่ะ พอคั่วพอหอมแล้วเราก็มาตำเลยค่ะ ตำพริกขี้หนู ตำกระเทียมค่ะ ตำให้หยาบหยาบ เดี๋ยวค่อยมาปรุงนะคะ ตำเลยค่ะ การที่เราตำพริกเองเนี่ย รสชาติจะอร่อยกว่าเราเอาไปปั่นค่ะ เฮ็ดแบบโบราณ เฮ็ดแบบบ้านบ้าน อาหารบ่ต้องไปใช้เครื่องปั่นค่ะ ใช้ตำเอาเนี่ยล่ะค่ะ แซ่บหอมดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่หอมที่เราคั่วนั่นล่ะค่ะ ใส่บักเขือเทศ บักเขือเทศนี่ปอกเปลือกแหน่เด้อค่ะ เวลาเราตำลงไปจั่งสิบ่ค่อยเป็นหนังๆในน้ำแจ่วเราค่ะ แล้วก็มาปรุงใส่บักนาวจักหน่อยหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาใส่ผงปรุงรสอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ ขาดบ่ได้เลยค่ะ น้ำแจ่วเนี่ย ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านัวๆจักหน่อยค่ะ แค่นี้ก็ได้แจ่วแซ่บๆแล้วค่ะ ไปกินกับปลานึ่งกับผักนึ่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แจ่วของเราก็เรียบร้อยแล้ว ช่วงเวลาที่เรานึ่งปลาอยู่เราก็มาตำแจ่วก็เรียบร้อยพอดีค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปเบิ่งว่าปลาสุกดีหรือยังค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำแจ่วของเรา นี่ ปลาของเราก็สุกได้ที่พอดีค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนในบ้านแล้วค่ะ